พี่ๆหน่อยฮะ
สวัสดีครับ โอ้
นู่นเลยฮะตรงกลางเลยฮะ
ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ โอ้เหมือนงาน meeting เลยนะฮะวันนี้ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ เขินจังเลย
อ่ะในนี้ใคร โอ้โหตรงนี้คงไม่ได้ดูแล้วล่ะตอนเนี้ยถ่ายแหล่งเดียวรูปอ่ะ ได้ดูสรุป ผาเมืองตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 8เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ส่วน EP ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ดูไปพร้อมๆกัน แต่เราจะดูก่อน คนทั่วไปทั้งประเทศนะฮะเราจะดูที่นี่ก่อน
โอ้โห ดูใหญ่โตมากเลยนะครับ
ก็ เราสามารถเอางานออกมาให้ทุกคนได้ดูก่อนไง
ครับผม
Exclusive เฉพาะแฟนๆพี่ผาเมือง วันนี้พี่ผาเมืองหรือพี่มิ่งเมืองฮะ
วันนี้เป็นพี่โอมครับวันนี้เป็นพี่โอม
โอ้ยพี่โอพี่หรือน้อง
พี่ครับวันนี้เป็นพี่ครับ
โอ้โหรีบพี่เลย อ๋อพี่ก็พี่อ่ะเพื่อ
ไม่เป็นการไม่ให้เสียนาฬิกานั่นไง ว่าแล้วใช่ไหมครับว่าต้องเล่น
มีอะไรคุยกับพี่เขาแป๊บนึงก่อนที่จะดูเนี่ยจะดูพร้อมกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนท้าย
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มากันในวันนี้นะฮะวันนี้ไม่มีใครโดดงานโดดเรียนมานะครับ เลิกแล้วนะครับผมชุดทำงานเลยนะฮะ ดีครับ อ๋อเดี๋ยวไม่ทันนะฮะ อ๋อ พูดไม่ถูกกันเนาะ
ก็ เตรียมไว้วันนี้เราจะเริ่มเล่นแท็กเราจะจบ
ฮะ
ทีมงานครับเราจะดูจบเวลาประมาณกี่โมงนะครับวันนี้แท็กพูดรัตติกาล
มีแท็กด้วยเหรอครับ
EP 10เนาะผมอาจจะไม่ได้ประกาศให้เล่นบ่อยๆหรือกลัวเหนื่อยกัน เดี๋ยววันนี้แหละเอาเป็น power สักครั้งนึงช่วยกันประกาศนะครับเราจะเล่นกันตอนEP นี้มันจะจบตอนกี่โมงครับ ประมาณ สองทุ่มครึ่ง เราจะจบแล้ว
อ๋อ
เราจะจบก่อนที่คนจะได้ดูใช่ไหมฮะ ประมาณ สองทุ่มสี่สิบ ประมาณนี้แหละดูจบเมื่อไหร่เราก็เริ่มเล่นแท็กเมื่อนั้นเอาเป็นว่าผมเริ่มประกาศก่อนละกันว่าเราจะเล่นแท็กตอน สองทุ่มครึ่ง ไปพร้อมกับตอนละครออนนะครับ ใครมี Twitter อะไรอยู่ในมือประกาศเลยนะครับวันนี้แท็กพูดรัตติกาล EP 10 เวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ ใครถ่ายภาพตอนนี้หรือใคร capture อะไรไว้ช่วยกันเล่นนะครับ ขอทั้งหมด3อย่างครับผม1คลิปวิดีโอ2ภาพนิ่ง3ทวิตเฉยๆข้อความนะครับ4โค้ดทวิตนะฮะ4อย่าง ช่วยกันนะครับวันนี้
อ่า
นะ
โห
ถ้าพร้อมแล้วอะ
พิธีกรนะฮะ
พิธีกรอะไรล่ะ
วันนี้จ้างพิธีกรมานะครับผมวันนี้ฟรีครับคราวนี้
โอเคถ้าพร้อมแล้วอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับแฟนๆที่ผาเมืองบ้างเนี่ย
เนี่ยฮะ ก็จะถามอยู่เลยว่าเนี่ยโดดงานโดดเรียนกันมาหรือเปล่าถามไปแล้ว
แล้วเกี่ยวกับเนื้อเรื่องล่ะเกี่ยวกับพูดล่ะ
โดดนะฮะ เกี่ยวกับพูดแหละครับผมชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรก็รู้อยู่นะพี่ของเมืองเนาะ ก็ วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา ดูพร้อมๆกับทุกคน
ครับ
เหมือนกันก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
อยากรู้เหมือนกันครับผมก็ไม่เคยเหมือนกันที่มาดูละครพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นครั้งแรก
โปรเจกต์นี้ก็เกิดขึ้นจากเขาเนี่ยแหละฮะเขาก็เป็นการพบปะกับทุกๆคนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็อาจจะไม่ใช่งานที่หวือหวามีอะไรมากมายให้พิเศษนะครับก็แค่อยากจะดูละครกันอย่างที่ผมเคยโพสต์ไว้ว่าก็แค่เป็นงานเล็กๆธรรมดาธรรมดามาดูละครพร้อมกันอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ
มีโอมก็พอแล้ว
อ๋อ
<laughs> อืม
<laughs> แต่วันนี้เราก็มีแบบมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับทุกๆคนด้วยนะครับหลังดูจบแล้วนะหลังคุยกันแล้วอะไรนะ
พร้อมแล้วนะ โอเคเขาพร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้ว
spoil เหรอ spoil ก่อนเลยเหรอเราอ่ะ
ก็อยากจะมามอบให้นะครับผม
โอ้โหรู้ว่าอยากให้ดูเสร็จก่อน
อ๋อโอเคครับผม
<laughs> เออ
อะไรนะ
เราอ่ะ
แผ่นแปะคอเหรอฮะอ๋อเงยหน้า ผมนั่งดูเป็นเพื่อนไว้หน่อย <laughs> โธ่ จะได้เห็นหน้าผมชัดๆครับผมอ๋อ โอเคถ้าเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยเรามานั่งคุยกันต่อเอ้ยยืนคุยกันต่อ
อ่ะ เออเราเดินขึ้นไปข้างบนที่เราอยู่ตรงไหนฮะพาที่นั่งตรงไหนเอ่ย
นะฮะ อ๋ออยู่บนหลังคาครับ
จริงเราถือไมค์มาด้วยได้เลยนะ
จ้ะ
นี่จะถือไมค์ด้วยปะ
ได้ครับเอาไว้แซว
เออ
เผื่อแบบมีนินทา
แซวตัวเองเหรอ ตรงไหนครับผม
จ๋า
เฮ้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 
สุดหรู
ตรงนี้ไหมฮะ
ครับผม
ภูมิใจนำเสนอ
กำลังคือนักโทษกินยาพิษอยู่แม่เจ้า